คือโซลูชันที่ Weltron Group นำเสนอนะครับครั้งนี้ครับผมโซลูชันนี้จะลดการผิดพลาดนะครับของการ warehouse นะครับผมในธุรกิจต่างๆนะครับลดการผิดพลาดของคน แล้วก็เพิ่มศักยภาพในการเก็บสินค้าต่างๆนะครับผมเน้นความถูกต้องโซลูชันของ Weltron Group ตรงนี้นะครับที่นำมาเสนอ เพราะว่ามีทั้งในส่วนทั้งเป็นฮาร์ดแวร์ซอฟต์แวร์แล้วก็ supply ต่างๆ ที่ครบวงจรในของในส่วนที่เป็น warehouse ต่างๆนะครับผมตรงนี้นะครับผม โซลูชันที่ทาง Weltron Group นำเสนอเนี่ยครับเรามีเป็นเรียกว่าโซลูชันที่ครบวงจรนะครับผมมีในส่วนที่สามารถ provide ทั้งฮาร์ดแวร์ซอฟต์แวร์แล้วก็ supply ให้กับทางลูกค้าโดยไม่ต้องไปหาที่อื่น เราสามารถเสิร์ฟให้ได้ทันทีนะครับผมตรงนี้แล้วก็สิ่งที่เรานำเสนอคือเป็นเกี่ยวกับเป็นเสิร์ฟไปเป็น global นะครับเป็น แบรนด์ติดอันดับหนึ่งของโลก เช่นซีบ้านะครับผมตรงนี้ที่เราเอามานำเสนอนะครับผม ตอนนี้เทคโนโลยีมันไปเร็วมาก ผู้ประกอบการควรเอาเทคโนโลยีมาใช้เพื่อลดความผิดพลาดและเพิ่มประสิทธิภาพให้กับผู้ประกอบการเองนะครับผมแนะนำตรงนี้ว่าเลือกเทคโนโลยีที่ดีที่สุดให้กับตัวเอง